ทางด้านโรงพยาบาลราษฎร์ยินดีกันบ้างนะครับ ก็ซึ่งโรงพยาบาลราษฎร์ยินดีเองเนี่ยได้มีการรุกฝึกทักษะช่วยฟื้นคืนพื้นฐาน CPR และก็การใช้เครื่อง AED ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงนะครับ เตรียมความพร้อมให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันท่วงทีครับ โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีจังหวัด songkhla นำโดยนายแพทย์เจษฎาจงไพบูลย์พัฒนาผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับพร้อมด้วยทีมวิทยากรลงพื้นที่ห้องประชุม สถานีตำรวจทางหลวง 3 กองกำกับการ 7 กองบังคับการตำรวจทางหลวง เพื่อฝึกอบรมหลักสูตร Basic Life Support การช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องกระตุกหัวใจไฟฟ้าชนิดอัตโนมัติหรือว่า AED นะครับให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงจำนวนกว่า 20 นายโดยการที่เข้ารับการฝึกอบรมผอ.โรงพยาบาลราษฎร์ยินดีกล่าวว่านะครับโครงการนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นโครงการ Social Enterprise เพื่อคืนธุรกิจเพื่อสังคมด้วยนะครับโดยไม่มีค่าใช้จ่ายโดยตั้งเป้าไว้ว่าพี่น้องประชาชนในจังหวัด songkhla ต้องมีทักษะในการคืนชีพหรือว่ากู้ชีพได้เพราะว่าความปลอดภัยทางสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างน้อยหนึ่งคนในครอบครัวต้องมีทักษะด้านนี้ด้วยนะครับ
โดยเฉพาะเมืองท่องเที่ยวอย่างจังหวัด songkhla นะครับถึงจะช่วยเสริมความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวได้นะครับโดยแผนงานก็จะเริ่มฝึกอบรมให้กับเจ้าหน้าที่หน่วยงานราชการก่อนอย่างเช่นที่ผ่านมานะครับมีการอบรมให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ตำรวจภูธรภาค 9ตำรวจรถไฟแล้วก็มีนโยบายที่จะขยายไปยังโรงเรียนต่างๆและประชาชนที่สนใจติดต่อเข้ามานะครับนอกจากนี้ยังประกาศแสวงหาความร่วมมือจากโรงพยาบาลอื่นๆด้วยนะครับ
ให้รอด มีเปอร์เซ็นต์สูงขึ้น นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่โรงพยาบาลราชยินดีและเครือโรงพยาบาลธนบุรีนะฮะอยากมอบให้ประชาชนนะฮะทุกครอบครัวในจังหวัด songkhla ครับ คิดว่าจะทำต่อไปเรื่อยๆฮะตอนนี้กำลังติดต่อหน่วยงานราชการด้วยว่า ถ้าจะทำให้เร็วขึ้นเนี่ยทีม CPR ของผมเนี่ยต้องมีหลายทีมนะครับหรือว่าโรงพยาบาลอื่นหรือว่าสาธารณสุขจังหวัดสนใจก็มาร่วมกันทำได้จะเร็วขึ้นนะฮะ บางทีเราจะเริ่มที่โรงเรียนด้วย
นะครับ ตรงนี้
ตำรวจเอกณรงค์ฤทธิ์ทองทวีรองสารวัตรสถานีตำรวจทางหลวง 3นะครับก็กล่าวว่าการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจทางหลวงจะเจอกับอุบัติเหตุบ่อยครั้งกิจกรรมนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์เป็นอย่างมากทำให้มีความพร้อมที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนหากมีเหตุฉุกเฉินได้อย่างทันท่วงทีครับ
หมดสตินะครับที่ พูดง่ายๆคือหัวใจหยุดเต้นนะครับ ก็ให้ประเมินสถานการณ์นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือเบื้องต้น นะครับ เพื่อที่จะช่วยชีวิต ผู้คน คือถ้าได้เรียนรู้และนำไปปฏิบัตินะครับ ต่อประชาชนนะครับ จะช่วยเหลือประชาชนได้เยอะนะครับ ที่ประสบอุบัติเหตุนะครับ
จากการแสวงหาความร่วมมือตรงนี้ก็เพื่อที่จะแบบเขาเองก็มีทีมอยู่นิดเดียวนะ
ครับ
อยากให้หน่วยงานอื่นหรือว่าโรงพยาบาลอื่นโดยเฉพาะสาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเข้ามาช่วยด้วยในการขับเคลื่อนนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนโดยเฉพาะคนในครอบครัวอย่างน้อยหนึ่งคนในบ้านเนี่ย
ครับ อืม
มีเขาเรียกอะไรมี
ใช่ครับต้องเป็นในการทำ CPR
ต้องเป็น ทำ CPR เป็นอะไรนะครับซึ่งการอบรมครั้งนี้ก็มีการใช้เครื่อง
ใช่ครับ
CPR Band นะครับชื่อว่าเป็นนาฬิกาสำหรับข้อมือเนี่ย
อืม จะเป็นสายรัดข้อมือครับ
ใช่ในการฝึกอบรมนะครับเพื่อที่จะรู้ว่าผ่านตามเกณฑ์หรือไม่นะครับเพื่อฝึกทดสอบประสิทธิภาพการช่วยชีวิตขั้นพื้นฐานให้ได้ตามมาตรฐานนะครับซึ่งคะแนนที่ผ่านเกณฑ์ต้อง50คะแนนขึ้นไปครับ
อืม อืม นี่แหละครับ